อ้าวมาดูภาพของตลาดกันหน่อยฮะ fund flow โดยเฉพาะผมชอบดู fund flow นะฮะช่วงต้นสัปดาห์นะฮะ
ต้นปีอะค่ะ
เข้ามาเลยนะครับสัปดาห์แรกของปีเนี่ยเข้ามาดีนะฮะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวันศุกร์เจอแรงเทขายผมต้องถามคุณบูมแบบนี้นะครับว่า ในส่วนของไทยเองเราหวัง fund flow ได้ไหมหรือว่ายังไง
ครับผมก็ต้องบอกว่า fund flow ก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไปเทียบกับพวกต่างประเทศเพิ่มเติมนะครับต้องบอกว่าไทยเนี่ยเรียกว่า30 วันสะสม30 วัน10 วัน5 วันแล้วก็วันที่3แล้วก็วันที่5เนี่ยมีแรงขายตลอดนะครับถ้าไปเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสถานะซื้อตลอดนะครับก็ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยแปลว่า
อืม
fund flow เนี่ยยังไหลเข้าพวกมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดมากกว่าประเทศไทยนะครับแต่ถามว่าเราเป็นเรียกว่าคนสุดท้ายไหมยังครับคนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเวียดนามที่มีสถานะขายมาตลอดเลยนะครับก็
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ ย้อนหลัง30วัน10วัน5วันแล้วก็วันที่3 4แล้วก็5ด้วย เวียดนามจะหนักกว่าเรานะครับก็คือของเราเนี่ยถ้า rank 5อันดับเนี่ย สามประเทศแรกอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลมีสถานะซื้อนะครับบ้านเรามีซื้อบางขายบางส่วนเวียดนามเนี่ยขายตลอดนะครับถ้าอย่างนี้ก็ fund flow อาจจะยังไม่ได้หนุนมากนักนะครับก็คือ fund flow เนี่ยยังชอบเวียดนาม ขอโทษครับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็มาเลเซียเป็นหลักนะครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าเราไปดูเรื่องประเด็นต่างๆในบ้านเรานะครับอย่างตอนนี้ก็คือมีเรื่อง Easy Tax Receipt ใช่ไหมครับตัวนี้
อืม
กลายเป็นว่าผู้ประกอบการเนี่ยพอเรามาเริ่มใช้จริงเนี่ยกลายเป็นว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆเท่านั้นที่ได้ประโยชน์นะครับเพราะรายใหญ่ๆเนี่ยก็จะลิงก์ไปกับพวกตัวหุ้นเป็นหลักนะครับทางพวกคนขายมือถือเนี่ยเห็นบอกโอเค คนเต็มร้านเรียบร้อยนะครับหรือเรื่องการท่องเที่ยวกลุ่มมิ้นท์กลุ่มเซนเทลเนี่ยก็เข้าร่วมกับ
ค่ะ
นโยบายภาครัฐตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แปลว่าอะไรแปลว่านโยบายนี้เนี่ยมาปุ๊บก็คือเล่นกับหุ้นกลุ่มตัวใหญ่ได้เลยทั้ง CPALL Makro นะครับแล้วก็ Centel
อืม
มิ้นนะครับแล้วก็พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เป็นพวก Com7 Jmart อันนี้ก็โอเคนะครับยังอยู่ใน scope แต่ตัวที่อื่นๆที่เคยคิดว่าอุ๊ยไซส์กลางไซส์เล็กอาจจะได้ไหมตัวนั้นอาจจะต้องรอนิดนึงต้องรอพัฒนาระบบเพิ่มเติม
อืม
นะครับ
ครับผมอ่ะ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นกดดันก็คือตัวของ ITD นะครับที่
อืม
มีข่าวหนาหูตั้งแต่ช่วงธันวานะครับแล้วFitch Rating เขาก็ Chris Rating นะครับก็มีปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของ ITD ไปตอนกลางธันวานะครับตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องของสภาพคล่องเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็ต้องจับตากันนะครับก็ บางตัว rollover อาจจะยากนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าปีนี้เนี่ยพอภาครัฐมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐก็ต้องการเงินเหมือนกันภาครัฐก็มีการน่าจะต้องมีการออกพวกพันธบัตรรัฐบาลเพื่อมาระดมเงินกู้เหมือนกันซึ่งเงินเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเงินก้อนเดียวกันระหว่าง คือพวกคนที่มีเงินนะครับมันเป็นก้อนเดียว
อ่า
ก็เลือกว่าจะไปให้รัฐกู้หรือให้หุ้นกู้กู้นะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่กลัวความเสี่ยงอยู่ในตลาดนี้อยู่แล้วเรามองว่าอาจจะให้รัฐมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงของหุ้นกู้ด้วยว่าจะ roll over ได้ยากอาจจะยากขึ้นเฉยๆนะครับแต่อย่างที่คุณแสบกับคุณแนนเล่าไปก่อนหน้านี้ก็ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็ยังไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าเลือกซื้อตัวใหญ่ๆก็ยังค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะครับ
อืม อืมครับผมเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามนะคุณบูมนะเรื่องของหุ้นกู้มาสั่นสะเทือนกันอีกแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เอา ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมถามคุณบูมอย่างนี้ดีกว่าในส่วนของ SET เองเนี่ยนะครับคุณบูมมองทิศทางอย่างไรล่ะ มันก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ 1,421 จุดแล้วนะขณะนี้ แต่ว่าลดลงจากก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นเขาขึ้นไปแตะ 1,435 38 นู่นครับ
อืม
ครับผมก็อย่างนี้ต้องบอกว่าถ้าดูในทางเทคนิคกับทางพื้นฐานมันค่อนข้างสวนทางกันนิดนึงนะครับถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยก็เรียกว่าขึ้นมาตั้งแต่ 1,350 ตั้งแต่ช่วงกลางธันวานี่คือถือว่าสวยเลยเป็นเทรนขาขึ้นตลอดนะครับแต่พอตรงนี้พักฐานมา4วันจริงๆยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นแต่พอเราไปดูพวกพื้นฐานประกอบนะครับอย่างที่คุยกับคุณแสบฟันโฟเหมือนจะเข้าแต่ชะลอพอไปเทียบกับเพื่อนบ้านกลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ดูเด่นกว่าเพื่อนบ้านนะครับในเรื่องของฟันโฟอย่างที่2เนี่ยก็คือเรื่องของมีเรื่องหุ้นกู้ของ ITD ที่เข้ามากดดันตลาดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเฮ้ยเริ่มมีกำไรเริ่ม take profit แล้วเริ่มชะลอลงทุนด้วยนะครับอันนี้ก็เรียกว่ายังเป็น2แรงสู้กันนะถ้า2แรงสู้กันอย่างนี้ส่วนใหญ่พื้นฐานจะชนะนะครับอย่างนี้ถ้าเราประเมินเนี่ยเราก็มองว่าถ้ารอบนี้ไม่หลุด
อืม
1,400 อาจจะปรับฐานลงไปที่ 1,400 ได้นะครับ
อืม
ถ้าไม่หลุดแปลว่ายังอาจที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ครับแต่ถ้าหลุด 1,400 อันนั้นน่าจะปรับเป็นเปลี่ยนทิศทางเป็น ขาลงนะครับ
ครับผมอ่ะนะฮะจุดหลักๆดูที่
ค่ะ
1,400 ถูกไหมคุณบูม
ใช่ครับผม
ครับครับครับ อันนี้คือแบบว่ามีสั้นกว่านี้ไหมหรือว่าให้ดู 1,400 เป็นหลักอย่างเทรดวันนี้เนี่ยเรากรอบแนวรับแนวต้านที่เท่าไหร่ฮะ
ครับผมก็สำหรับเทรดในวันนี้นะครับ1,420 ตอนนี้มันลงมาถึงเรียบร้อยนะครับอีกแนวหนึ่งจะอยู่แถวๆ
อืม
1,410 ถึง 1,415 นะครับที่เป็นอีกแนวรับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
อือฮึค่ะคุณบูมแน่
ครับผมด้านบนอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
ด้านบนที่เราให้ไว้อยู่ 1,435 จุดนะครับ
อืม
ครับผมอ่ะส่วนกลยุทธ์คุณบูมก็บอกไปแล้วนะฮะก็จับตา 1,400 นั่นแหละนะครับตอนนี้เนี่ย
อืม
take profit ได้ไหมหรือว่าจะยังไงฮะคุณบูมฮะ
ถ้าคนที่มีกำไรช่วงนี้อาจจะแนะนำ take profit ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกพื้นฐานกับเทคนิคมันไม่เริ่มไม่ไปด้วยกันถ้ามันไม่ไปด้วยกันอย่างนี้เนี่ยมีพื้นฐานส่วนใหญ่จะมีน้ำหนักที่มากแข็งมากกว่านะครับอย่างนี้เนี่ยแปลว่าขึ้นได้แต่ไม่ไกลนะเพราะพื้นฐานยังไม่
อืม
support มากนักนะครับแล้วก็มีข่าวลบในเชิงพื้นฐานเข้ามากระทบด้วยก็แนะนำ take profit มากกว่านะครับ
ค่ะ
อืม
งั้นขอกลับไปที่ฟันโฟก่อนเข้าตัวหุ้นนิดนึงนะคะสงสัยอะค่ะว่าอย่างนี้หมายความว่าต่างชาติเขามองว่าตอนผลประกอบการไตรมาสสี่ของบริษัทในไทยมันจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าคะแบบนี้
ครับผม ก็ผลประกอบการไตรมาส 4ใช่ไหมครับเดี๋ยวขอเปิดของตัว
อืมค่ะ
Bloomberg ตามไปด้วยนิดนึง
อืม ระหว่างคุณบูมเปิด
เป็นความกังวลเรื่องนี้หรือเปล่า
ผมมาห่วงอะไรรู้ป่ะคุณแนน
อืม
คือคุณเห็น พี่หนุ่มเมืองจันทร์
ค่ะ
โพสต์ กำไรแบงค์200,000 ล้านได้ไหม
อืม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 
อันนั้นเนี่ยเป็นการแค่พรีวิวของนักวิเคราะห์ทั้งหลายแหล่
ค่ะ อืม
นะฮะ แล้วเขาเอามาจากประชาชาติผมละกลัวอย่างเดียว
อืม
คือแบงค์เนี่ย <laughs> เขาบอกว่าอุ้ยตอนนี้โจรกระแส
ใช
เดี๋ยวอั่ดอะไรเข้าไปหน่อยนะฮะเช่นตั้งสำรองหรือตั้งอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะคุณบูมเชิญฮะ
อืม
ครับผมก็ถ้าที่ติดตามนะครับกลุ่มแบงค์เนี่ยก็ มีการ preview ออกมาแล้วนะครับแต่กลุ่มแบงค์ก็เรียกว่า ถ้ามอง year on year ดีแต่ Q on Q เนี่ยลดลงเกือบทุกตัวเลย นะครับมี
อืม
อืม
ลดมากลดน้อยเท่านั้นเองอย่างเงี้ยก็ยังกังวลอยู่แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มพวกค้าปลีกเนี่ยคน preview เนี่ยก็มองว่าทั้งจะดีขึ้น Q on Q นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยจริงๆแบงค์ถือว่า market cap ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ก็เป็นประเด็นกดดันให้อย่างที่คุณแนนบอกเลยว่าต่างชาติก็อาจจะกังวลเรื่องของ ผลประกอบการของไตรมาส 4 ของกลุ่มแบงค์ด้วยนะครับอย่างกลุ่มพลังงานที่เรา
ค่ะ
preview ตัวสผ.มาก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไตรมาส 3นะครับเพราะว่ามันมีพวกรายการพิเศษเข้ามากดดันนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มโรงกลั่นเองกลุ่มโรงกลั่นถึงแม้ว่าค่าการกลั่นจะดีขึ้นนะครับแต่ว่าอาจจะมี stock loss จากตัวราคาน้ำมันเข้ามากดดันด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
อืม
ก็คือกลุ่มพลังงานก็ยังไม่ได้ดีก็อ่อนตัวกลุ่มแบงก์ก็อ่อนตัวอย่างนี้ก็ มีโอกาสที่จะกดดันตอนประกาศงบออกมาได้เช่นกัน
ค่ะ
ครับผมอ่ะนะฮะอ่ะวันนี้ดูหุ้นหน่อยฮะว่าหุ้นไหนที่พอเล่นได้ฮะไหนไหนไหนก็ดัชนีถอยมาละ
ครับสำหรับหุ้นนะครับเรามองตัว Civil นะครับตัว Civil ก็เป็น ผลประกอบการคาดว่าจะฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็มี upside จาก Bloomberg Consensus เนี่ยถึงประมาณ 60% นะครับไตรมาส
อืม
3 กำไรแม้ว่าจะมี 6 ล้านนะครับค่อยๆอ่อนตัวลงพลิกจากขาดทุนในปีก่อนนะครับปีก่อนขาดทุนปีนี้พลิกกลับมาเป็นกำไรแล้ว เนื่องจากเป็นช่วงส่งมอบงานรถไฟความเร็วสูงช่วงสีคิ้วนะครับแล้วก็เป็นช่วงปลายของโครงการรถไฟทางคู่นะครับอัตรากำไรขั้นต้นนะครับก็อยู่ที่ 6.5% ในช่วงไตรมาส 3 ก็เรียกว่าอ่อนตัวจากไตรมาส 2 นิดหน่อยแต่ดีขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนนะครับก็เนื่องจากปีก่อนมีค่าใช้จ่าย one time item เกี่ยวกับต้นทุนเพิ่มขึ้นของกลุ่มงานรถไฟนะครับแต่ที่เราชอบเนี่ยคือไตรมาส 4 เนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัว Q on Q ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เนื่องจากทยอยรับรู้งานโครงการเดิมและโครงการใหม่โดยผู้บริหารเนี่ยตั้งเป้าปี 66 นะครับรายได้ 5,300 ล้าน 9 เดือนเนี่ยคิดมีรายได้ไปแล้วประมาณ 74% ไตรมาสสุดท้ายก็น่าจะดีขึ้นนะครับ backlog ยังรับอยู่นะครับ backlog 14,000 ก็ทนได้ประมาณ 3 ปีเลยเรียกว่ารับรู้รายได้ได้อีก 3 ปีนะครับแล้วก็มี โครงการใหญ่รอเซ็นสัญญาช่วงไตรมาส 1 ด้วยก็จะมีรถไฟความเร็วสูงเฟส 4 5 บ้านโพพระแก้วนะครับมูลค่า 10,000 ล้านแล้วก็คาดว่าจะรองรับการเติบโตไปอย่างน้อยอีก 3 ปีนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
วันนี้บูมเบิร์ก consensus ให้ราคาเหมาะสม 3.40 บาทนะครับก็ แนวรับให้ 2.10 บาทแนวต้านใกล้ๆมี 2.30 บาทถึง 2.40 บาทก่อนนะครับ
อืม อืมครับผมอ่ะ
โอเคค่ะ
Civil ตัวแรกนะครับมองผลงาน turnaround ถูกไหมนะครับอีกตัวหนึ่งครับ
ครับอีกตัวหนึ่งเป็นกลุ่มพวก ค้าปลีกหรือพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่าง ตอนนี้เนี่ยเราจะชื่นชอบในส่วนของตัวแมคโครนะครับตัวแมคโครก็คาดว่าผลประกอบการไตรมาส
อืม
4 เนี่ย ผลประกอบการน่าจะเติบโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับ Q on Q โต 17% Year on Year โต 73% นะครับแล้วก็แมคโครได้เข้าโครงการ
ค่ะ
Easy e-Receipt ด้วยนะครับก็ถ้าไปช็อปที่แมคโครเนี่ยก็จะได้ขอเรียกว่าตัว
อืม
Electronic Tax Invoice ได้
ครับ e-tag ครับครับอืม
นะครับก็อย่างที่ เล่าไปว่า Electronic Tax Invoice นี่หาค่อนข้างยากนะครับมีเจ้าใหญ่ๆก็ CPO ก็CP Axtra ก็ได้ประโยชน์จากตัวนี้ด้วยนะครับ
ครับผมนะคือครั้งนี้มันเหมือนไม่ได้หวานนะคือเจ้าใหญ่ๆที่เตรียมพร้อมพวก
ค่ะ
e-tag อะไรอย่างเงี้ยไว้เนี่ยก็จะได้รับประโยชน์นะครับอ่ะนะฮะ
ใช่ครับ
ตรงนี้มองยังไงฮะ28บาท25สตางค์ครับ
ครับผมก็ตัว CP Axtra หรือ Makro นะครับแนวรับให้27บาทแนวต้านมี31ถึง32บาทนะครับ
โอเค
ครับผม
ค่ะคราวนี้ขอคำถามจากทางบ้านนิดนึงนะคะตัวเนอร์ค่ะ
ตัวอะไรนะครับ
เนอร์ค่ะ NER ค่ะ
NER โอเคครับตัว NER ก็ดีขึ้นตามหุ้น STA แล้วก็ STGT ด้วยนะครับที่ตัวราคายางมันเริ่มดีขึ้นนะครับ NER ก็เรียกว่าแนวรับหลักๆตอนนี้อยู่ประมาณ 4.90 บาทถึง 5 บาทนะครับแล้วแนวต้านมี 5.40 บาทถึง 5.60 บาทครับ
ค่ะราคายางปรับขึ้นอันนี้ช่วยเรื่องช่วยเขาด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับก็คือพอเขาซื้อจากชาวบ้านแล้วพอเขาไปขายเนี่ยราคาสเปรดเขาก็จะดีขึ้นนะครับ
โอเคค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะอามานะลิสซิ่งค่ะ
อามานะลีสซิ่งนะครับอามานะลีสซิ่งขึ้นมาอย่างนี้แนวรับหลักๆเลย2.20
ค่ะ
บาทนะครับเรามองว่า สัญญาณกราฟอย่างนี้ลุ้นปรับตัวขึ้นมากกว่านะครับแนวต้านมี2.40 บาทถึง2.50 บาทครับ
ค่ะ WHA ค่ะคุณบูม
WHA นะครับ WHA ก็แนวรับตอนนี้เรียกว่า4.90 บาทแนวต้านมี5.40 บาทเล่นในกรอบได้นะครับย่อลงมาซื้อดีขึ้นไปขายออกนะครับ
ค่ะตัว WHA นี่เรามีรอข่าวอะไรบ้างไหมคะช่วงนี้
ส่วนใหญ่ WHA เขาจะจับมือกับทางของจีนเป็นหลักนะครับก็หลักๆถ้าสมมุติจีนมีการลงทุนเพิ่มขึ้นทั้งรถยนต์ไฟฟ้าก็ดีหรือว่าเกี่ยวกับ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ของเขาก็ดีตัว WHA ก็จะได้ผลบวก เป็นคนแรกๆเลยคือเขาจับมือกับจีนนะครับ หรืออย่างช่วงนี้ใช่ไหมครับช่วงนี้ข่าวต่างๆเพิ่มเติม
ค่ะ
ก็ มองว่าปีนี้เนี่ยยอดขายที่ดินก็ทำสถิติใหม่ด้วยนะครับ 2,700 ถึง 2,800 ไร่นะครับก็แล้วนอกจากนี้ก็มีรายได้จากการขายทรัพย์สินด้วยนะครับเข้า
อือฮึ ค่ะ
พวก กองทุนไปนะครับอันนี้ก็ เป็นแคตตาลิสต์หนุนเพิ่มเติมของเขานะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณบูมมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ